กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะวันนี้คุณอยู่ในเกม Blessing Alice Alert นะครับนะช่างมันช่างชื่อวะ ก็วันนี้ก็เป็นการลง dungeon นะอ่า Cobalt ลูอะไร Kitchen Infernal Kitchen อะไรอย่างอ่ะ เป็น dungeon ที่เอ่อจะโผล่มานะครับให้เล่นนะ ถ้าใครผ่านเนื้อเรื่องมาสักพักแล้วก็จะจะโดนไล่มาให้ลง dungeon นี้ด้วยนะ แต่ว่าผมเคยลงก่อนหน้านี้ครับ มันสามารถลงได้ตั้งแต่เลเวลสิบห้ามั้ง ถ้าเริ่มปลดเมืองไปสักพักอ่ะ มันลงได้ตั้งแต่เลเวลสิบห้าเลยนะ ถ้าคุณทำ quest เมืองเร็วอะครับนะมันก็จะปลดมาให้เราเล่นเลยนะ แต่คุณก็ยังไม่ต้องไปรีบลงก็ได้ สุดท้ายเดี๋ยวมันก็บังคับคุณลงอยู่ดีแหละนะ ก็อย่างที่เห็นครับ dungeon ไม่ยากนะครับ จริง แล้วก็เดี๋ยวผมจะ skip เป็น วี โอ ไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็น วี โอ อัดมาให้ดูนะ เอาจริงๆ คือลืมอัดเสียงตอนเล่นจริงอะนะ <laughs> โอเค ไปครับ คือระหว่างทางครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเคลียร์ monster ซะมากกว่านะ แต่ต้องระวังไอ้พวกนักธนูหน่อยนะ เพราะว่ามัน arrow storm โคตรแรงเลยครับนะ แล้วมันโคตรเยอะเลยนะครับนะ มันยิงออกมาเยอะมากเลยไอ้พวกไอ้นักธนูตัวนี้ครับนะ แล้วก็ท่ามันเท่นะ ผมบอกเลยท่ามันโคตรเท่ เป็น monster แต่ท่าโคตรเท่เลย โอเค ช่างมันครับ ระหว่างนี้คุณก็เคลียร์มอนไปครับตามทางนะ โอเค เดิน พอเสร็จแล้วครับ เดินไปสักพักหนึ่งนะ คุณก็จะเจอกับจุดบอสจุดแรกนะ บอสดันนี้ครับ มันจะมีดันบางประเภทที่บอสตัวเดียวนะ แล้วก็ดันบางบางบางประเภทที่บอสมีถึงสามตัวนะครับ เป็นดันยาวนั่นเองครับ dungeon ตัวนี้เป็นดันยาวนะ บอสตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนกับโจรในเอ่อไอ้บอส map อะนะ คล้ายๆกันเลยนะครับนะ แต่ว่าถ้าพิถ้าไอ้หมอกควันของมันอ่ะจะผิด จะจะลดเลือดเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังนะครับ เนี่ยพอมันหายตัวปุ๊บ อ่านะ เห็นไหมมันจะลดเลือดด้วย ก็ระหว่างที่มันหายตัวครับ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ เราจะไม่สามารถล็อกเป้ามันได้นะ แต่เราให้คุณหันมุมกล้องไปรอบๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ mark ตำแหน่งเขานะครับ พอ mark ตำแหน่งเขาแล้วคุณก็โจมตีนะ เขาก็จะหายตัวไปอย่างเงี้ย อีกทีหนึ่งพยายามเขาโผล่ตรงไหนนะครับ ให้เราหันเมาส์ไปรอบๆนะ แล้วมันขึ้นสีแดงนะครับนะ เป็นเป้านะครับ ก็ให้โจมตีไปครับ เขาก็จะออกจาก phase เออเขาเรียกไงอ่ะ ออกจาก phase ล่องไอ้ wind walk ของเขาเนี่ยแหละนะ แล้วก็การปลดน้องมังกรรอบๆครับ จะเป็นตัวช่วยฮิวให้เรานะ แต่ว่าจะฮิวแค่ครั้งเดียวนะ <laughs> ออกมาน้องก็จะตะโกนแว่แว่แล้วก็ฮิวให้เรานะครับนะ แล้วก็จากไปนะครับนะ เห็นไหมหิวปุ๊บนะแล้วก็น้องก็จะจากไปนะครับ แวะแวะแล้วก็จากไปนั่นเองนะครับแล้วน้องน้องมีหน้าที่แค่นี้เองนะ แต่ตอนนี้ที่คุณเห็นว่าคือเอ่อมัน damage ไม่ค่อยแรงเพราะว่าเวลอาจจะสูงแล้วก็มีเกียร์ด้วยนะครับนะบางคนเวลสามสิบแล้วเห็นไหม เพราะว่าเขามาลงแค่อาจจะทำ quest นะครับแล้วก็มาลงเฉยๆนะผมก็คือหนึ่งในนั้นครับโดนไล่มาทำ quest นะครับนะก็ประมาณนี้ครับคงไม่มีอะไรยากเท่าไหร่สำหรับบอสตัวนี้นะ แค่ เอ่อหมอกมันมีพิษแค่นั้นเองนะแล้วก็แค่เล็งให้ตรงตัวเขาก็พอแล้ว เดี๋ยวจะกระโดดไปขยับไป นะครับนะ โอเค ระหว่างนั้นก็เคลียร์ไปเข้าสู่บอสตัวที่สองนะ บอสตัวที่สองเป็นหนูนะครับแล้วก็มีขลุ่ยเป็นอาวุธนะมันจะใช้เสียงด้วยครับนะ ตัวนี้ก็ เทคนิคคงไม่มีอะไรมากหรอกครับนะแค่หลบๆก็พอแล้วมันท่ามันโคตรจะง่ายเลยนะครับนะ เห็นไหมโคตรจะง่ายเลย มันพอเลือดลดไปสักพักมันก็จะเรียกแก๊งน้อนมาช่วยนะครับนะคุณก็ไม่ต้องตกใจครับน้อนไม่ได้ทำ damage หนักหนาสาหัสขนาดนั้นแต่ก็หลบไว้ก็ดีครับเพราะว่าเวลาชนแล้วมันจะชะงักอะนะน้อนชนแล้วก็จะชะงักชะงักนะครับได้ชะงักนะและทำให้เราเสียจังหวะนะแล้วก็บอสจะมี skill ปาระเบิดนะครับเห็นไหมไดนาไมต์นะครับนะ แล้วก็เวลาสู้ไปสักพักนะครับบอสก็จะมีโล่เหมือนโล่ของพระนะให้เราโจมตีให้แตกนะครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับท่าใหญ่ๆก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ ถ้าบอสใกล้จะตายเขาก็จะใช้โล่บ่อยๆครับนะ มันแทบจะไม่ออกท่าอะไรมากมายเลยอย่างอย่างมากก็แค่ไดนาไมต์ที่มันทิ้งมาแค่นั้นแหละแล้วก็มีน้อง คือถ้ามันผมว่ายิ่งตายช้านะครับน้อนก็จะยิ่งเยอะขึ้นวิ่งกันเมามันขึ้นนั่นเองแค่นั้นเองนะครับนะไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะเห็นไหม น้องมารัวๆเลยนะครับนะผมแต่ว่าผมยืนอยู่จุดที่น้องไม่โผล่นะ นะมันก็จะวิ่งมาอย่างเงี้ยนะครับก็ถือเป็นสีสันสนุกสนานดีสำหรับบอสตัวนี้นะครับนะ โอเคระหว่างทางเราก็เคลียร์ไปนะครับนะ ไปครับ ไปดูบอสสุดท้ายหน่อยเอ้ยเลยและเลยและเลยและ โอเคนี่ครับเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยนะ บอสตัวถัดไปเป็นแก๊งหนูนะผมเรียกว่าแก๊งหนูมากกว่านะครับนะ บอสตัวนี้ถ้าใครสังเกตว่าจะอยู่ใน map ด้วยนะก็ท่าก็คล้ายๆกันนะครับนะ ลงมาก็พยายามเคลียร์เอ่ออะไรลูกน้อง กุ๊กกุ๊กเอ่อลูกมือกุ๊กก่อนนะแล้วก็ลองผู้ช่วยกุ๊กนะครับนะพี่ <laughs> ผู้ช่วยกุ๊กนะครับมือมีดนะมือมีดนะ เรียกว่ามือมีดแล้วกันนะ double บังตอครับนะเขาสับโอ้โหสับซะโอ้จ๊ะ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 เห็นไหมสับอย่างเท่เลยอย่างชอบเลยเนี่ยผมผมชอบดันนี้มากเลยมันมันฮาดีนะ ถ้ามันเล่นไปนะครับเนี่ยก็จะมีลูกมือกุ๊กเอ่อแล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กนะครับและตัวกุ๊กคือเชฟใหญ่นะเชฟใหญ่อะเห็นไหมเชฟใหญ่เชฟใหญ่เขาจะมีท่าทุบกระทะนะครับรอบๆนะครับทุบอย่างรุนแรงเลยนะ แล้วก็เขาจะมีท่ากินพริกนะครับนะกินพริกพ่นไฟนะครับนะแล้วก็จะมีท่ากินกินอ่ากินหน้าน่าจะกินผงพริกไทยมั้งแต่จริงๆไม่รู้มันคืออะไรอะ ผงพริกไทยจะทำให้สตันครับแล้วก็สักพักหนึ่งพอกินผงพริกไทยแล้วเขาจะพ่นไฟต่อนะ คือกินพริกเข้าไปนั่นเองนะมันดูตลกดีอะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขอสกิปไปดูท่าก่อนนะนี่นี่นี่ นี่เนี่ยเดี๋ยวผมลองไปติดให้ดูนะอ่านี่นะ เขาจะกินเข้าไปครับผงพริกไทยนะเขาก็จามออกแล้วให้เรากดแก้สตันนะครับแล้วก็เขาจะกินพริกต่อนะแล้วก็จะพ่นไฟ นะครับนะนี่ออกจะน่ารักทีเดียวนะครับดันนี้ เนี่ยครับเขาก็จะมีหลบท่าไม่ได้มากเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่แล้วหลบง่ายนะครับนะ แทบจะหลบง่ายเลยครับถ้าเราไม่ติดสตันก็คงไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วก็แอเรียในการทุบค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้น ไกลๆหน่อยก็ดีนะ หนีออกมาไกลๆหน่อยก็ดีนะครับนะแต่ว่าก็ไม่พ้นระยะสำหรับสายยิงไกลหรอกครับนะ อย่างเนี้ย เห็นไหมส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับนะ ถ้าเขาจะเป็นซ้ำๆซะมากกว่า mechanic เขาไม่ค่อยมีเยอะนะครับนะก็โดดทุบมั่งกินผงพริกไทยแล้วก็ stun เรามั่งถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับนะแล้วก็พ่นไฟแค่นั้นเองนะครับนะแทบจะไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยครับ นะ ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับ dungeon เอ่อ Cobalt ลู Inferno นะครับ Kitchen Inferno หรือสักอย่างเนี่ยนะครับช่างมันเถอะครับนะ ก็คงจะประมาณนี้ครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างครับหรือว่าเทคนิคที่พอเอาไปใช้ได้ครับกับผม MidtionG นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับดูแลสุขภาพตัวเองครับไปไหนปิดปากปิดจมูกให้ดีล้างมือให้สะอาดนะครับกราบสวัสดีครับ